ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สนับสนุนรายการโดย K อ้อมสตูดิโอสนใจกระเป๋าและขนมเชิญสั่งซื้อได้ที่โทรศัพท์ 091 853 4455 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคม 2565 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ สังหารอาเบะสะเทือนลุงตู่2 วันติด ข่าวใหญ่ระดับโลกที่เกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีและอดีตนายกรัฐมนตรี วันที่ 7 กรกฎาคม บอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีอังกฤษลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยม เปิดทางให้เฟ้นหาผู้ที่จะดำรงตำแหน่งแทน เป็นกระบวนการเปลี่ยนถ่ายตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษคนใหม่โดยอัตโนมัติ การเมืองอังกฤษเข้าสู่ช่วงตกต่ำอีกคำรบหนึ่ง บอริส จอห์นสันมีเรื่องอื้อฉาวมาเป็นระยะระยะและมีเสียงกดดันให้ลาออกมาหลายครั้ง เช่นจากกรณีอื้อฉาวปาร์ตี้แหกกฎล็อกดาวน์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เกิดกรณีปาร์ตี้เกตหรือคดีอื้อฉาวเนื่องจากการจัดงานปาร์ตี้ภายในทำเนียบนายกรัฐมนตรีบนถนนดาวนิงสตรีท ที่สำคัญคือเกิดในช่วงล็อกดาวน์ปี 2563 คนในงานนำโดยบอริส จอห์นสันและบุคคลในรัฐบาลหลายคน ต่างละเมิดกฎเกณฑ์ที่รัฐบาลตั้งไว้เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดก่อนจะมีภาพหลุดออกมาเป็นประเด็นถกเถียงในสังคมถึงความเหมาะสมและการกระทำผิดกฎหมายของผู้นำประเทศ กรณีนี้ถูกสอบสวนอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการที่ตั้งโดยรัฐบาลอังกฤษและมีซูเกรข้าราชการพลเรือนอาวุโสของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าทีม รายงานการสอบสวนฉบับเต็มสรุปความได้ว่า มีการเตรียมการจัดงานปาร์ตี้ไว้ล่วงหน้าและมีการ์ดเชิญ มีงานปาร์ตี้เกิดขึ้นหลายครั้งในหลายวันของช่วงเวลาดังกล่าว มีการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการทะเลาะวิวาทกันในงานปาร์ตี้ โดยที่บอริส จอห์นสันทราบล่วงหน้าว่ามีการจัดงานรวมตัวท่ามกลางมาตรการล็อกดาวน์และได้เข้าร่วมเป็นประธานในงานดังกล่าวด้วยความยินยอม ที่สำคัญคือมีการขัดขืนคำสั่งและไม่ให้ความร่วมมือเมื่อเจ้าหน้าที่ทางการเข้าระงับการจัดงานที่ผิดกฎหมายดังกล่าว อีกกรณีที่สื่ออังกฤษตีข่าวใหญ่โตคือ จอย มอริสซี่วัย 41 สตรีชาวอเมริกันรับตำแหน่งมือขวาบอริส จอห์นสันในรัฐสภาอังกฤษถูกขุดคุ้ยประวัติพบว่าสุดแสนจะโลดโผน เคยเป็นดาราหนังต้นทุนต่ำ Greek Mythology ซึ่งออกฉายในปี 2008 จอยมอริซี่มาในชุดสุดวาบหวิว แม้กรณีนี้จะไม่เป็นเหตุให้พรรคฝ่ายค้านนำไปจุดชนวนขับไล่บอริสจอนสันแต่ก็นำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์กันมันปากในสังคมการเมืองอังกฤษ ก่อนที่บอริสจอนสันจะลาออก มีรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลทยอยลาออก สุดท้ายก็ไปไม่รอด รอลุ้นว่านายกอังกฤษคนใหม่จะเป็นใคร ขณะนี้มีแคนดิเดตอยู่ครึ่งโหล วานนี้ 8 กรกฎาคม อีกข่าวที่ดังไปทั่วโลก ชินโซอาเบะ อดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นถูกลอบสังหาร ระหว่างกำลังปราศัยช่วยพรรค LDP หาเสียงเลือกตั้งบนถนนในเมืองนาราทางตะวันออกของนครโอซาก้า ถูกยิง2นัดซ้อนด้วยปืนที่ประดิษฐ์ขึ้นของมือปืน ชื่อเทสึยะ ยามากามิ อดีตสมาชิกกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่น สำนักข่าว NHK ระบุว่า มือปืนให้ปากคำกับตำรวจว่าไม่พอใจอาเบะ ข่าวนี้ช็อกชาวญี่ปุ่นและชาวโลกมากทีเดียว ญี่ปุ่นมีกฎหมายที่เข้มงวดเกี่ยวกับอาวุธปืนเป็นอย่างมาก อดีตนายตำรวจไทยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเคยโดนมาแล้ว ฉะนั้นการก่ออาชญากรรมที่มีปืนเข้ามาเกี่ยวข้องแทบจะนับครั้งได้ แต่พอมีก็กลายเป็นการลอบสังหารอดีตผู้นำประเทศ นำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ถึงสาเหตุว่าไม่ธรรมดาแน่นอน และไม่น่าจะเป็นความไม่ชอบเป็นการส่วนตัวของมือปืน ปมการเสียชีวิตของชินโซอาเบะมาจากสาเหตุอะไรยังไม่แน่ชัด แต่บทบาททางการเมืองของอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นคนนี้พบว่ายังคงมีอิทธิพลอยู่ในระดับที่สูงมากในพรรคเสรีประชาธิปไตย LDP หรือ Liberal Democratic Party การฟื้นอำนาจและบทบาททางเศรษฐกิจของญี่ปุ่น รวมไปถึงความสัมพันธ์กับจีนที่ใช้นโยบายถ่วงดุลมากกว่าจะเกรงใจจีนเหมือนรัฐบาลก่อนหน้า จนญี่ปุ่นถูกมองเป็นลูกน้องอเมริกา นี่คือสิ่งที่ชินโซอาเบะดำเนินการอยู่เบื้องหลังมาอย่างต่อเนื่อง แม้จะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตาม สายสัมพันธ์กับกลุ่มยากูซ่าก็เป็นอีกปมที่ถูกคาดเดาว่าเป็นสาเหตุของการลอบสังหารในครั้งนี้ ครับ นี่คือข่าวเขย่าโลก กลับมาที่ไทย การรักษาความปลอดภัยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคงต้องเข้มงวดขึ้นโดยอัตโนมัติ วันนี้ลุงตู่ยังไม่ลาออกยุบสภาก็ยังไม่ได้ การเมืองไทยดีอย่าง ถึงจะขัดแย้งกันสาหัส แต่ไม่ถึงกับลงมือฆ่าแกงผู้นำประเทศ ในอดีตที่เคยตกเป็นข่าว คาร์บอม คาร์บอง ระเบิดเครื่องบิน ล้วนลอบสังหารเกทั้งนั้น น่าเสียดายครับ กุข่าวกันใหญ่โตว่าถูกลอบสังหาร แต่ดันหาตัวการไม่ได้ ทั้งๆที่มีอำนาจอยู่ในมือกลับหาข้อเท็จจริงไม่ได้ ปล่อยให้เป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ ครับ การลอบสังหารชินโซอาเบะในโซเชียลของเมืองไทยมีการพูดถึงกันมาก แต่เนื้อหาไม่ได้เน้นไปที่ตัวอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ลุงตู่ต่างหากที่มีการพูดถึงน่าจะมาลอบสังหารประยุทธ์ด้วย ติดต่อมือปืนได้ที่ไหน นี่คือเหตุการณ์สะเทือนขวัญไปทั้งโลก แต่ที่ประเทศไทย กลุ่มคนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นฝ่ายประชาธิปไตย เป็นผู้ที่ไม่ยอมเด็ดขาดหากมีการละเมิดสิทธิมนุษยชน กลับพากันโพสต์ข้อความให้มีการสังหารผู้นำประเทศไทย รับลูกกันไปอย่างสนุกสนาน ไร้วุฒิภาวะอย่างสิ้นเชิง สังคมที่ไร้วุฒิภาวะน่ากลัวมากครับ เพราะสามารถนำไปสู่สิ่งที่คาดไม่ถึงเสมอ และมักจะเป็นสิ่งเลวร้าย กรณีนี้สะท้อนถึงคุณภาพของพลเมืองไทยอย่างแท้จริง เรามีพลเมืองที่สิ้นคิดอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ที่เลวร้ายไปกว่านั้น พลเมืองกลุ่มนี้กลับคิดว่าตัวเองมีความรู้หัวก้าวหน้ามากกว่าคนอื่น มีความเป็นประชาธิปไตยเต็มเปี่ยมไร้เทียมทาน การสำคัญตัวเองผิดเช่นนี้จะส่งผลเสียต่อการเมืองในภาพรวมมหาศาล ทัศนคติทางการเมืองที่มองว่าฝ่ายตรงข้ามต้องตาย ฝ่ายตัวเองต้องได้อำนาจ จะนำไปสู่ความขัดแย้งไม่รู้จบ นี่จึงเป็นอีกกรณีตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นว่า ฝ่ายประชาธิปไตยปลอมๆยังคงปักหลักคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแท้ เพราะความคิดที่ผิดมันติดเป็นสันดาน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ